เป็นไงสะพานลอยข้ามตรงข้ามรถ ท้ายแถวก็เริ่มแล้วสำหรับคนที่จะเข้าห้างเซ็นทรัลใหม่ นี่เข้าซอยบางวิธีตรงเนี้ย ต้องทำการจราจรมันก็จะเลื่อนไหลโค้งเพราะว่าบางวิธีแถวเนี้ยอย่างที่เราเห็นแต่ของบ้านก็รู้สึกครับมีถนนของตัวเองอะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่ว่ากันเนี่ยไหนไป มันมีการล้อมรั้วด้วยเห็นไหมเป็นไง เราเลยมีความแข็งแรงที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่สาธารณะ ได้ได้เอาจริงไม่สงสัยแบบนี้ได้ไม่ล้อมรั้วได้
มีสายเรียกทาง Messenger มีสายเรียกทาง Messenger มีสาย
ตามไป5 นาทีแล้วข้างหน้าประตูหนึ่งข้างหน้าประตูหนึ่งดูลูกที่ไปตรงนี้ ขอว่าคุณจะ ประตูหนึ่งคือประตูทางเข้า นั่นอยู่นั่นอยู่ข้างสะพานลอยมันที่หัวลงพระนั่นประตูทางเข้าห้างที่ไม่ประตูเข้า แล้วจะเจอโรงเรียนเจอโรงเรียนฟังเจอโรงเรียนก่อนยัง เดี๋ยวโรงเรียนเป็นยังไงจะไปไปทำงานอยากเข้านะเดี๋ยวเช้าโอเค ผมเรียนที่สองนะตัดเข้าใส่ เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เอาอยู่ 10:15 จากหน้ารถมาถึงตรงนี้15 นาที เยี่ยมเลยอะไรเยอะ นั่นเป็นในห้องระดับเพชรกับเวลามาถึงคนที่มันไม่น่าถึงด้วย ไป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  ขณะนี้เวลา 10:18 น.กับการเดินทางเข้าเซ็นทรัลนครปฐมเพื่อมาทำข่าวความบันเทิงนี่คือสภาพจราจรเลี้ยวเข้าทางเข้าของห้างได้แล้วแต่ก่อนจะถึงนี้ได้อยู่ที่คู่ขนานตรงข้ามกับโลตัสประมาณ 10 โมง เราไปต่อเราต่อไปยังไงเรามีที่จอดรถไหม ไม่บอกเอาอยู่เตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้วบอกแล้วไงประสบการณ์เราเห็นมาเยอะ ที่เซ็นทรัลพัทยามีทางเข้าได้สองทางแต่ที่เนี้ยเข้าได้ทางเดียว ก็ไม่รู้สิ จะทำยังไงกันต่อเข้าห้างเดินมาถึงตรงเนี้ยแค่ครึ่งทางยังไม่ถึงที่จะมุดลงไปที่จอดรถเลย เอาอยู่ เอาอยู่เขาบอกเอาอยู่ ก็ต้องขอบคุณครับผู้ที่ร่วมทางที่เข้ามาใน เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องให้เห็นภาพว่าสภาพการจราจรวันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2567 ที่เราไลฟ์สดนี้ได้รับเชิญมาในฐานะสื่อมวลชนเพื่อร่วมพิธีเปิดและก็ลงเป็นตอน 10:30 น.มาถึงทางเข้าห้าง 10:15 แต่ตอนนี้ 10:20 แล้ว ยังที่จะยืน ไม่รู้ว่าเป็นที่จอดรถที่เราไว้ 10:50 จะถึงไหมก็มาลุ้นกัน ขอบคุณครับท่านที่มาเข้าชมมีข้อชี้แนะหรือมีข้อคอมเมนต์อาจจะไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยครับ
มีสายเรียกทาง
ตอนนี้เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามายังไม่ได้ ไม่รู้ก็ไม่บอก กลับไปเดี๋ยวเข้ามา กลับไปเข้ามา กลับไปเข้ามา นี่หาที่ยังไม่ได้อะไรผมจะทำผมจะทำไหน เหี้ยผมยังไม่รู้ไปไหนเหี้ย ที่ไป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  ไปไป ไป เชิญมาหาที่ไหน ไปทางเข้าแต่เดียวกันต้องจริงแต่เราได้ครับเป็นอะไรนี้เป็นจริง ไม่รู้ โอ้ยเลยว่าอย่างเงี้ย ผู้สื่อข่าวให้จอดที่ไหน เอาไม่รู้เอางงแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรกันเลย ประสานงานกันยังไง อ้าว เขาเชิญมามันเชิญในโซเชียลจะเอาบัตรที่ไหนล่ะ
VIP เท่านั้นครับถึงจะเข้าได้นะครับ
ได้ยินนะครับไลฟ์สดอยู่เป็นไงครับผู้บริหารครับ ผู้บริหารครับ อย่างนี้ยังวุ่นวายชิบหายเลยแต่เชิญหาเหี้ยอะไร ตายฮะ มึงยังเจรจากันไม่รู้เรื่องเลย เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ
จากช่องไหนล่ะครับ
ผมเพจข่าวแล้วก็ YouTube ตั้งแต่วันแถลงข่าวแล้วดูสิครับ
คุณพี่ผมมาสอบถามคุณพี่จริงๆทำไมคุณพี่ต้องพูดอย่างนี้ครับ
เข้าใจก็ อ๋อไม่ใช่ไม่ผมไลฟ์สดอยู่ผมพูดทางไลฟ์สดผมไม่ได้พูดกับคุณผมบอกว่าผมเพจข่าวแล้วก็ YouTube
ครับอันนี้เข้าใจก็ไม่ต้องนำกริยาอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่ผมกำลังไลฟ์สดผมไม่ได้พูดกับคุณผมไม่ได้พูดกับคุณผมไลฟ์สดอยู่ผมพูดกับแล้วมีคนทีนี้ทีนี้กลับมาทางเนี้ยมีที่ให้ผมจอดตรงไหนสื่อมวลชนที่ก็เชิญมา
ครับและมีบัตรเชิญไหมครับ
บอกว่ามันอยู่ในโซเชียลมันอยู่ในเพจไอ้มันอยู่ในไลน์ โอเคงั้น จอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะเปิดช้าๆให้ดูทีละเรื่องอ้าว ไอ้นี่ก็กล้องหน้า โอ้เวรกรรม ท่านผู้บริหารนะครับ ทำงานอย่างนี้ไม่มืออาชีพเลยครับ นะ
เดี๋ยวรบกวนจอดตรงนี้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนครับไม่เป็นไรก็ให้ผมจอดตรงนี้ผมก็จอดรอตรงนี้ก่อนไงอยากดูผมก็จะเตรียมจะค้นหาให้ดูไง ลงทะเบียน 10:30 10:27 นาทีแล้วจุดลงทะเบียนยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน รู้แต่ว่าอยู่ประตูหนึ่ง
ถ้าคุณเตรียมใบมาคุณเปิดมามันก็เข้าได้แล้ว
ไม่มี ผมมันไม่จำเป็นต้องเตรียมหรอก
อ่ะ
เพราะว่า
มันก็ต้องมีกฎมีระเบียบนะครับ
ไม่เห็นเขาบอกไงเพราะเขาไม่บอกไงเข้าใจป่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะผมไม่ต้องการมาเถียงกับคุณผมมาทำงานให้ห้างเขาเชิญมาไม่เชิญผมไม่มาหรอกรถติดขนาดนี้ ผมนึกในใจคุณจะมาทำเหี้ยอะไรให้รถติด ผมไม่ได้พูดกับใครนะ ผมไม่อยากมาเจอปัญหาอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวดูแล้วก็จัดเข้าไปจอดให้เลย
ไม่จำเป็นครับ ไม่ใช่พ่อกูต้องคุยเหี้ยอะไรกับมึงพูดคุยอย่างนี้ มาดูก่อนครับลูกพี่มาดูก่อนนะ แม่มาดูไม่เอาเพื่อให้หายคลายคลางใจ
ครับ
นะดูให้เห็นก่อน อาจจะช้านิดนึง นะเนี่ยเขาเชิญให้พี่ๆจุดลงทะเบียนประตูหนึ่งนะขาเข้านะแต่เขาไม่ได้มีบอกว่าเข้าตรงไหนอะไรยังไงนี่นะลงทะเบียนไว้นะผมระดับที่5นะ นี่นะผมนี่ครับนะถ่ายไว้ก็ได้นะครับนี่คือผมนะครับ
เดี๋ยวเข้าตรงนู้นนะครับแล้วก็สุดทางก็เลี้ยวขวา
ก็เท่านั้นเอง
ก็ผมก็ถามเฉยๆครับไม่ได้
เพราะใครผมก็ถามแต่จะมาเอาดูทันทีมันเอาที่ไหนมันอยู่ในนี้
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ลูกพี่คุณอ่ะโอ้โหแอคไป
นะครับสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาพระรามจอดครับ
เหี้ย ชิบหาย ไหนอะ ไหนอะ เนี่ยมึงให้กูมาถึงเนี่ยแล้วไปยังไงต่อ อ่ะแล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะ
สายเรียกเข้าเมสเซน
โอ้กำลังด่ากับแม่งอยู่เนี่ย
จอดยัง
ยังหาที่จอดไม่ได้กว่าจะเข้ามาได้แม่งเรื่องเยอะชิบหายไอ้เหี้ย มันบอกให้เข้ามาสุดทางแล้วหาเอ้ย
ยังจอดไม่ได้
โคตรแม่ง
เนี่ยถ้ายังไงเสร็จแล้วก็
ยืนบื้อเป็นควายเป็นวัวกันไอ้เหี้ยบอกให้ไปตรงนั้นตรงนี้ก็แทนที่จะบอกเราก็แล้วเรื่องไหมอะ
เนี่ยเดิน เนี่ยเดินเสร็จแล้วเดินมาสุดของแถบเนี้ยทางไฟแดงหนองไผ่ยัง
ชิบหาย เหี้ยกูจะรู้เรื่องเหี้ยอะไรไหม
ฟังอยู่เนี่ยได้ยินบอกว่าจุดลงทะเบียนอยู่ตรงไฟแดงหนองไผ่ยังเลย
เออ
หัวมุมเซ็นทรัลแค่เนี้ย